สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มอัศวิน วันนี้จะมานำเสนอ Neuro-Fuzzy System Design สำหรับ Body Fat Prediction ครับ โดยเรามาเริ่มกันที่ Pain Point นะครับ ข้อ หนึ่ง การตรวจค่าปริมาณไขมันในร่างกายด้วยเครื่องมือทางการแพทย์เนี่ยมีราคาแพง ข้อ สอง ผู้ป่วยพบว่าตนเองเป็นโรคอ้วนและไม่มีการ track ปริมาณไขมันในร่างกายอย่างเหมาะสมนะครับ เราจึงได้จัดทำตัวส่วนของ Fuzzy Inference Engine สำหรับการ prediction body fat ขึ้นมานะครับ โดยขั้นแรกนะครับ เราจะนำตัวส่วนของ training dataset นะครับ เข้าสู่ ANFIS แล้วจะได้ตัวส่วนของ Fuzzy Rule Base ออกมา จากนั้นตัวส่วนของ Fuzzy Rule Base เราจะเอาไปทำเข้าตัวส่วนของ Fuzzy Inference Engine นะครับ โดยเมื่อเรามี Data ที่เราต้องการ predict ค่านะครับ เราทำการแปลงให้เป็น Fuzzy Fuzzification ก่อนเข้าตัวส่วนของ Fuzzy Inference Engine หลังจากนั้นตัวส่วนของ Fuzzy จะทำการ Defuzzification ออกมาเป็นตัวส่วนของ Body Fat หรือว่า Output นั่นเองครับ นี่คือ Architecture ของ ANFIS ที่เราได้ทำการ train โมเดลของเรานะครับ โดยจะมีการ input ค่าทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน คือ หนึ่ง Neck สอง Chest สาม Density และสุดท้ายจะออกมาเป็น Body Fat ครับ ส่วนของ definition นะครับผมสำหรับตัวแปร สาม ตัวนะครับ ก็คือ หนึ่ง ตัวของ density หมายถึงตัวส่วนของน้ำหนักที่ชั่งบนพื้นดินนะครับ ลบกับน้ำหนักที่ชั่งในในน้ำนะครับ ว่ามีความต่างเท่าไหร่ สอง คือเรื่องของ neck ครับ คือรอบคอ และ สาม ก็คือเรื่องของ chest นะครับ ที่เป็นส่วนของรอบรอบอกนั่นเองครับ สุดท้ายครับก็คือส่วนของ output ซึ่ง output ก็คือตัวส่วนของ body fat ซึ่งจะออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ของ body fat ในร่างกายนะครับ ว่ามีเท่าไหร่ โดย training dataset เรานะครับ จะมีทั้งหมด สองร้อยห้าสิบสาม dataset นะครับ โดยใน dataset เรานะครับ จะประกอบด้วย input และ output ดังนี้ครับผม โดยส่วนของ input จะมีส่วนของ neck chest density และส่วนของ output จะออกมาเป็น body fat ครับ โดยเมื่อเรานำเข้า ANFIS นะครับผม สุดท้ายแล้วเราจะออกมาเป็น fuzzy rule base เรามาดู membership function ของ neck กันก่อนเลยนะครับ โดยเมื่อเรานำข้อมูลทั้งทั้งหมดลองไปเทนะครับ ตัวส่วนของ ANFIS ได้ generate ช่วงมาทั้งหมด สี่ ช่วงด้วยกันครับ ก็คือช่วง less quite a few quite a lot และก็ least นะครับผม สุดท้ายนะครับ ได้เป็นส่วนของเรื่อง chest นะครับ ก็ต่อมานะครับจะเป็นเรื่องของ chest นะครับ โดย chest ก็จะได้มาเป็น สาม ช่วงครับ ก็คือช่วงน้อย ช่วงปานกลาง แล้วก็ช่วงเสี่ยงหรือว่าช่วงมากนั่นเองครับ และสุดท้ายครับคือ density density ก็จะได้เป็นช่วงน้อย ช่วงปานกลาง แล้วก็ช่วงเสี่ยงเหมือนกันครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ demo กันเลยนะครับ เอาไปเริ่ม demo กันเลยครับผม
ต่อมานะครับผมจะเป็นในส่วนของ Demo นะครับผมขั้นแรกนะครับเราจะทำการ import data จะทำการเลือก data set ที่เราได้ทำการเตรียมไว้นะครับผมนั่นก็คือในส่วนของ body fat นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะทำการไปที่ workspace ทำการกดคลิกขวา new ที่จะสร้างไฟล์ที่ใช้ในการใส่ Data ที่เราเนี่ยที่ทำการเลือกไว้นะครับ โดยจะสร้างเป็น body fat หนึ่งขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นก็เข้าไปที่ body fat หนึ่ง เข้าไปที่ Data ที่เราเนี่ยได้ทำการอัปโหลดมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยจะเห็นว่า Data ทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด สิบห้า ตัวแปรนะครับผม โดยกลุ่มเราเนี่ยได้ทำการเลือกตัวแปรที่จะใช้ในการ train ในส่วนของ ANFIS นะครับ ก็คือตัวแปรของ density neck แล้วก็ chest นะครับผม แล้วก็ body ครับ body fat ก็ทำการเลือก density neck chest แล้วก็ body fat ครับ โดยในส่วนของ body fat เนี่ย เราจะทำการเอาค่าของ body fat ไปไว้ช่องสุดท้ายของตารางนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ย เราจะทำการเข้าสู่ Neuro-Fuzzy Designer เพื่อที่จะทำการ train โมเดลนะครับ ให้เราให้เราทำการคลิกไปที่โหมด Training ทำการเลือก Work Workspace ทำการโหลด Data แล้วก็พิมพ์ชื่อไฟล์ที่เราเนี่ยได้สร้างไว้นะครับ นั่นก็คือ body fat หนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยมาในส่วนของ generate fit นะครับ ให้ทำการกดที่ generate fit แล้วทำการเลือกเป็น จี บี แอล เอ็ม เอฟ นะครับ กดโอเค หลังจากนั้นก็มาในส่วนของการ train fit นะครับผมกำหนดจำนวนรอบในการ train นั่นก็คือ หนึ่งร้อย รอบนะครับ และกด train now เมื่อเราทำการ train ทั้งหมด หนึ่งร้อย รอบนะครับผม จะเห็นได้ว่าค่าของ error เนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดหกหกแปดห้าสาม นะครับผม แสดงว่าสามารถที่จะใช้ตัวแปรเหล่านี้กับโมเดลได้นะครับ หลังจากนั้นเราจะทำการกดที่ edit กดที่ membership function จะเห็นได้ว่าตัวแปรที่ของโปรแกรม MATLAB เนี่ยทำการ generate ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นตัวแปร input หนึ่ง input สอง input สาม ให้เราทำการเนี่ยเปลี่ยนชื่อของตัวแปรแล้วก็ชื่อของค่า membership function นะครับผมให้ตรงกับค่าที่เราเนี่ยต้องการนะครับ หลังจากที่เราทำการเปลี่ยนชื่อตัวแปรให้ตรงตามที่เราต้องการแล้วนะครับ เราจะทำการไปที่ในส่วนของ rule นะครับผม จะเห็นได้ว่า rule ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ ก็จะมีจำนวนทั้งหมด สามสิบหก rule นะครับผม ยกตัวอย่างเช่น rule แรกก็คือ ถ้าหากว่าจำนวน neck เนี่ยมีค่า less และจำนวนจำนวนของ chest เนี่ยมีค่า less และ density มีค่า less แสดงว่า body fat เนี่ยน้อยนะครับผม less หลังจากนั้นจะมาในส่วนของ view กดที่ rule นะครับ จะเห็นได้ว่า ค่าของ neck เท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ห้า ค่าของ chest เท่ากับ สี่สิบเอ็ดจุดสอง และค่าของ density เนี่ยเท่ากับ หนึ่งร้อยแปด โดยตัวแปรทั้งหมด หนึ่ง สอง และ สาม เนี่ย จะทำให้ค่าของ body fat เนี่ยมีค่าเท่ากับ ยี่สิบจุดหก นะครับผม และถ้าเราเนี่ยทำการปรับค่าของ neck ไปทางซ้าย chest ไปทางซ้าย แล้วก็ density ไปทางซ้ายนะครับผม หรือก็คือค่า neck เนี่ยมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ค่า chest เนี่ยมีค่าเท่ากับ สามสิบสี่จุดห้า และค่าของ density เนี่ยมีค่าเท่ากับ เก้าสิบสองจุดสาม ก็จะเห็นได้ว่าค่า body fat เนี่ยมีเท่ากับ หกสิบแปดจุดแปด นะครับผม ก็ขอจบการ demo เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับก็ขอจบการ demo เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับหน้านี้ครับจะแสดง input variable สำหรับการพัฒนาระบบให้สมบูรณ์ในอนาคตนะครับ ส่วนต่อมาจะเป็น reference นะครับผมที่ได้ทำการทำข้อมูลชุดนี้ขึ้นมานะครับผม และสุดท้ายนะครับจะเป็นส่วนของสมาชิกกลุ่ม และอาจารย์ที่ปรึกษาแล้วก็แพทย์ผู้ชำนาญการครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ